วันนี้โคตรบันเทิงบอกเลย บันเทิงกับรถคันนี้เลย 4,000 Mazda 2 ตัว Elegant Spirit นะครับผมปี 2011 ผ่อนอยู่แค่ 4,000 กว่าบาท อันนี้คือราคารวมประกันแล้วนะครับผมถ้าไม่รวมประกันจะอยู่ที่ 3,900 สีแดงแบบนี้นะครับแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานครบๆเลยนะครับผมตัวนี้คือผ่อน 4,000 แต่ออปชั่นไม่ 4,000 นะครับ บอกเลยด้านหลังนะครับผมเป็นแบบนี้ใช่ไหมเวลาเปิดดู ได้ยินเสียงแล้วปึ๊บเปิดขึ้นมาเลย นะครับผม ช่องเก็บสัมภาระคือกว้างมากนะครับผมอ่ะเสียบกุญแจ เครื่องแน่นนะครับผมตัวนี้เครื่องแน่นมากนะ เครื่องแบบแน่นจุๆเลย แล้วดูด้ายเบาะหนังนะครับผมโอ้โหรถผ่อน 4,000 ด้ายเบาะหนัง เดินด้ายแดงอย่างใหม่นะครับผม อันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงานสภาพนี้คือผมอยากซื้อไว้ขับเองมากนะ เกียร์โอเคมากเลยอ่ะ ดูดีอ่ะ Mazda 2ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ ผมชอบนะ แล้วดูเครื่องเสียงเขากดปุ่มแค่ปุ่มเดียว มีพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชัน คันนี้ผมให้ประกันป2บวก ราคาอยู่ที่ 205,000 บาท 205,000 บาท ไม่ใช่ 50,000 นะ 5,000 นะครับผม ฐานเงินเดือน 10,000 ออกได้คนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ